Hello test หนึ่งสองสาม one two three four and five โอเค อ่ะ สวัสดีค่ะ นี่หญิงโมเองนะคะ Hello everyone คือวันนี้เนี่ยหญิงไม่ได้มานั่งเขียนไดอารี่เหมือนนางแมวหูรีบหรอกนะคะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะหาว่าก๊อปนะคะ คือวันนี้นะคะมันถึงเวลาแล้วที่หญิงเนี่ยจะมานั่งทวงบัลลังก์ความเป็นเซเลบของหญิงคืนมา ใช่ค่ะ หญิงอาจจะห่างหายจากวงการไปบ้าง แต่อยากให้รู้ไว้นะคะ ว่าหญิงเนี่ยกลับมาแล้ว เอิมอะไรอะอุตส่าห์แต่งตัวมาสักขนาดนี้ มีคนดูสามคนอ้าวทำไมยะที่นางแมวหูรีบเขียนไดอารี่ทำไมคนดูเยอะ ฉันไม่ยอมหรอก ฉันจะต้องไปปรึกษากูรู พี่แคทตี้คะพี่แคทตี้
พี่กะเท
พี่แคทตี้คะพี่แคทตี้แคทตี้เว้ยแคทตี้แคทตี้ค่ะพี่แคทตี้ สวัสดีค่ะพี่แคทตี้
ว่าไงยะหญิงโม มีอะไรให้ฉันช่วยเหรอหวัดดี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 หญิงโม
โอ้ยฉันบอกแล้วไงว่าไม่ต้องยกมือไหว้ คืองี้นะคะพี่แคทตี้ค่ะ คือช่วงเนี้ยหญิงโมรู้สึกว่ากระแสเนี่ยหญิงเริ่ม drop ทุกคนเทใจไปให้นางอันยากันหมดเลย นี่จะนั่นเด็กใหม่แม่ดำโรสอะไรนั่นอีก นี่ขนาดได้บทเด่นในเรื่องบ้านทรายทองแล้วนะ แต่คนเนี่ยก็ยังมาติด character ว่าหญิงเนี่ยเป็นหมาร้ายๆ ทั้งๆที่หญิงเนี่ยเป็นหมาที่มารยาทดีนิสัยก็ดีชอบนั่งจิบน้ำชาสวยๆอยู่ที่บ้าน คือหญิงเนี่ยเป็นหมาที่ดีมาก
อ๋อ โอเคจ้า ฉันรู้แล้วว่าเธอเนี่ยนิสัยดีมาก แต่ว่าเธอเนี่ยก็พูดเยอะนิดนึง เธอมาหาถูกคนแล้วจ้าสาวน้อย เดี๋ยวพี่เนี่ยจะปั้นเธอเอง ตอนเนี้ยเขากำลังจะมีการประกวด The Dog Contest ด้วยนะ ฉันเนี่ยจะส่งเธอเข้าประกวดเอง
จริงเหรอคะพี่แคทตี้ oh my god แล้วหญิงจะต้องเก็บยังไงบ้างอะคะ โอ้ยจะต้องไปขัดหน้าขัดตัวขัดผิวใช่ไหมคะ แป๊บนึงนะคะไปขัดตัวก่อนค่ะ
เชิญคนต่อไปค่ะ
โอเค นะโมพุทโธสังโฆขอให้วันนี้การออดิชั่นของดิฉันราบรื่นด้วยเถอะค่ะ
อ่ะ ชื่ออะไรจ๊ะ เชิญแนะนำตัวเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อ อืมนะคะแต่ว่าเพื่อนๆเรียกว่าหญิงโมค่ะ ปกติเนี่ยเป็นหมาสวย สวยมาก สวยที่สุดในบ้านเลยค่ะ
เอ๊ะ อะไรอ่ะ ใครโหวตให้เธอล่ะคะ ผลโหวตเดี๋ยวเชื่อถือได้หรือเปล่า
เชื่อถือได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าผลโหวตเนี่ยมาจากการโหวตของตัวเอง ใช่ค่ะโหวตให้ตัวเองตลอดเลยค่ะ
เอ่มคุณเอ่มโมเอ่มไม่ทราบว่าวันนี้คุณมีความสามารถอะไรจะมาโชว์พวกเราเหรอครับ
ใช่จ้ะ ปกติเนี่ยเธอเนี่ยเป็นสายร้องหรือว่าสายเต้นจ๊ะ
ใสสวยค่ะ สวยมาก สวยมากจริงๆค่ะ
เอ่มนี่มันเวทีการประกวดความสามารถนะครับ ความสวยไม่ใช่ความสามารถครับ
ใช่ใช่ใช่อย่างน้อยก็น่าจะร้องเพลงให้เราฟังสักเพลงหนึ่ง
ฮะ ร้องเพลง เอิม ไม่ได้เตรียมตัวร้องเพลงมา คือเตรียมความสวยมาอย่างเดียวค่ะ สวยอย่างเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องร้องเพลงนี่เป็นเวทีประกวดร้องเพลง นี่ถ้าเธอไม่อยากจะร้องเพลงเธอก็กลับไปเลยนะหญิงโม
ก็ได้ค่ะ ฟังนะคะเธอเธอรู้แล้วเธอเธอรักอยู่บ่ บอกเขาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันก็สิมีสองคน
โอ๊ยฉันทนฟังไม่ไหวแล้วเพี้ยนอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ๊ยช่วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ข้างในมีหมาเสียสติครับ
เอิม ลุงนี้ไม่น่าให้ร้องเลย น่ากลัวมาก
ทั้งนั้นจบแล้วอ่ะ กรรมการไปไหนหมดคะเนี่ย มันเพราะมากถึงขนาดทุกคนหายไปหมดเลยเหรอคะ